ฝันไว้อยากเจออยากกอดแม่อีกสักครั้ง ก็ยังดีอะพี่
ชื่อเต้ยนะครับพี่
ครับ
เต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะ
อ๋อ ครับ
ครับแล้วมีลูกชายเขาส่งเรื่องมาให้เต้ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเต้ยไปเช็คกับชาวบ้านมาอะไรเงี้ยครับผมเขาก็บอกว่าแม่เขาว่าชื่ออ๋อย
อืม ชื่ออ๋อย
แล้วก็ทำงานแบบก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างทาสีทำแล้วก็อยู่แถวแถวศาลากลางอะไรเงี้ยผมก็มาตามอ๋อแถวนี้มีก่อสร้างพอดีก็เลยแวะเข้ามาสอบถามข้อมูลดู
อ๋อ อืม ครับ ครับ
เขาบอกว่าแม่เขาว่าชื่ออ๋อยสุวิการผุดแก้ว
อืม
เป็นคนไทยเนี่ยแหละพี่
ที่นี่
เป็นคนไทย
อายุประมาณ 40 30กว่า40
มีไหม
ชื่ออ๋อยไม่มี
ไม่
หัวจะปวด สุดท้ายก็ต้องโทรอย่างเดียว โทร อย่างมีความหวัง โทรหาแม่อ๋อยก่อน
เดี๋ยวไปโทรข้างรถเราก็ได้ จอมระวังพื้นนิดนึง ระวังแผ่นสังกะสี รับสิ ฉันบอกให้รับ
ระวังระวัง ไปตามหายังไงเนาะ
ถ้าต้องรอ6 โมงนี่คือไอ้นี่เลยนะ
<laughs>
เดิน
ทำไมมันไม่เคยง่ายเลย ระวังระวังตกบ้าน
ฉันหยุดละ รับสิ รับเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แม่อ๋อยรับสายแล้วจ้า ตั้งสติแล้วถามต่อนะ <coughs>
สวัสดีครับพี่อ๋อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่อ๋อยผมชื่อเต้ยนะครับ
เต้ยไหนคะ
<laughs> เต้ยอะครับ ทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับพี่อ๋อย
ไม่จริงอ่ะ
ครับ
ลูกตามหาใช่ไหม
ใช่ พี่อ๋อยพี่อ๋อย อุ้ย
แม่อ๋อยร้องไห้ดีใจด้วยอ่ะ เป็นสัญญาณดีมากๆเลยนะปอน
พี่อ๋อยอยู่ที่ไหนเต้ยตามหาพี่อ๋อยอยู่
อยู่ประจีน
ตอนนี้เต้ยก็อยู่ที่ปาจีนอยู่แถวศาลากลางอะครับ
จริงอ่ะ
จริงไปหาพี่เต้ยไปหาพี่อ๋อยได้ไหม
อ๋อพอดีทำงานโรงงานอ่ะเดี๋ยวจะไปขอหัวหน้าออก5 โมง
5 โมงเหรอ
คิดถึงลูก
แล้วเราไปเจอกันที่ไหน
โอ้ย
เฮ้ยร้องไห้
แต่มันก็มีความจำเป็นนะ
โอเคโอเคอุ้ยเต้ยดีใจมากๆเลย
ดีใจ
โอเค ลูกชื่ออะไรยืนยันก่อน
ชื่ออ้อนชื่อฟิวชื่อปอนสุภากร
ถูกต้อง
ถูกต้องสามคน
ดวงพุทธ วีรศักดิ์ดวงพุทธ
ที่อยู่โรงงานอะไรอ่ะ
เด็กชายสกิดดวงพุทธอยู่ฮาตาลิค่ะ
ฮาตาลิอ๋อฮะ
แล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนได้ตอนเย็นที่เลิกงาน
อยู่ดงขี้เหล็กอะค่ะ
ดงขี้เหล็ก
ตั้งนั้นมาแกก็หายไปเลย แต่แกรู้ที่อยู่ที่บ้านนะ แกก็มาเลี้ยงอยู่ที่ก็หลายเดือนนะมาอยู่ที่ต่างจังหวัด
โอเคเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันตอนพี่อ๋อยเลิกงานเนาะ
โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ
โอ โอเคเต้ยก็ดีใจเหมือนกัน
มันมีศาลากลางเก่ากับศาลากลางใหม่ไงที่อยู่ตรงหลังศาลากลางใหม่อะค่ะ
ศูนย์ราชการอ่ะศูนย์ราชการ
ที่มันเขาเรียกว่าศูนย์ราชการนะครับพี่
อ๋อศาลากลางใหม่
อ่าใช่ไหม
พี่ก็อยู่ตรงนั้นใช่อยู่นิดเดียวเอง
โอ โอเคโอเคได้งั้นเดี๋ยว5 โมงนิดๆเดี๋ยวเรานัดเจอกันที่นี่เลยแล้วกัน
เดี๋ยวหาจุดแล้วเดี๋ยวแจ้ง
ได้ได้ได้ค่ะได้
เนาะ โอเค โอ้ดีใจจังเลย <laughs> ครับผมเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันเนาะ
ดีใจมาก เดี๋ยวจะรีบไปหาหัวหน้าเลยค่ะค่ะ
ได้ครับโอเค
เย้
เจอแล้วจ้าดีได้คือ
เห็นไหมโทร เราต้องโทรอย่างเดียวค่ะ
เจอแล้วจ้าเจอแม่อ๋อยตัวเป็นๆตัวจริงๆแล้ว พี่เต้ยเจอแม่อ๋อยแล้วนะปอน
โคตรปวดใจเลยเนาะนอนร้องไห้คิดถึงแม่คนเดียว
ใช่
แล้วใครปลอบอ่ะ
ไม่มีอะพี่ละคนเลยนะพี่นะ ดีอะพี่จากคนที่เคยผอมๆเนี่ยเคยติดยาอะไรหลายอย่างครับ
ไปไหนไม่รอดแล้วค่ะสุดท้ายก็ต้องพึ่งเบอร์โทร
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินค่ะเดี๋ยวหาร้านนั่งพี่ว่าหาร้านที่มันกว้างๆหน่อยแล้วนั่งคุยกับพี่เขาอ่ะเออเพราะว่าไม่น่าจะมีจุดเพราะว่าเขาจะมาที่นี่แล้วจะไปนั่งคุยตรงไหนพี่ว่าคือตอนกลางคืนก็น่าจะมืดอ่ะเดี๋ยว5-6 โมงอ่ะ สวัสดีสวัสดี
ไปกินข้าว
เฮ้ยเขารู้เนาะไม่พอเขาบอกว่าพอเต้ยบอกว่าทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันเขาก็บอกว่า
ตามหาคน ลูกตามหาใช่ไหมคะโอ้ยแล้วก็ร้องไห้เลยอ่ะ
เออแล้วนางก็บอกจริงเหรอใช่ไหมที่นางพูดแล้วนางเงียบไปอ่ะร้องไห้ว่ะเธอเดาถูกว่ะเซนส์เธอแม่นที่เธอบอกว่าแม่ต้องร้องไห้อ่ะ เออ
เอออันนี้แสนแม่นแล้วนะ
เออ เธอเซนส์เธอแม่นรอบเนี้ยเธอบอกว่าแม่จะต้องร้องไห้แน่
จริงๆมันก็เดาไม่ยากหรือเปล่าวะแม่ก็ต้องคิดถึงลูก
ขอร้านที่แบบอร่อยที่สุดในปราจีนได้ไหมคะ
หาเลยค่ะร้านไหนล่ะคะ พอแล้วนี่ก็อัดไม่หยุดสักที
ดีใจกันใหญ่เพราะว่า เป็นการตามหาที่ค่อนข้างยากเหมือนกันวันนั้นก็เลยหลังจากที่วางสายแม่อ๋อยไปก็เลย พาทีมไปกินข้าวมันก็น่าจะบ่ายกว่าๆแล้วอะนะครับ
ลองดูร้านใกล้ฉันแล้วกันนะ
แต่ว่า แม่อ๋อยโทรกลับมาพอดี ฮัลโหลแม่อ๋อยอ้าวขอหัวหน้าได้แล้วหรอหัวหน้าให้ออกมาเจอทีมงานก็เลยพักเรื่องกินข้าวไว้ก่อน ไปหาแม่อ๋อยกันก่อนนะพี่เมย์นะอย่าเพิ่งหิวนะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะน้องเต้ยมาหน้าโรงงานฮาตาลิได้ไหมคะ
ได้ครับผม
แล้วเรามีจุดที่นั่งคุยกัน
มาเรื่องอะไรครับเนี่ย
ลูกชายเขาตามหาแม่
รอ
แม่เขาอยู่ที่นี่ ครับผมเต้ยนัดกับเขาเรียบร้อยแล้ว
นานแล้ว
ครับเดี๋ยวเขากำลังออกมาหาเต้ยอะครับพี่
เดี๋ยวนั่งให้
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตรงนี้นั่งคุยกับแม่เขาเลยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝั่งไหนแสงจะได้ให้แม่นั่งพี่เต้ยจะได้เซตถูกแสงเข้าฝั่งไหนให้แม่นั่ง
ตรงนี้ไหม
นี่เดี๋ยวตามที่มานี่ ตามที่มา
ลุงยามก็คือใจดีมาก คุยง่ายเวอร์ขอสถานที่รอแม่อ๋อยเรียบร้อย แม่อ๋อยกำลังออกมาจ้ะ
เอ้ยมาจากเพจอีจันดูตลอดเลยอ่ะ
หรอ
จริงๆ
โอ้ โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะค่อยๆคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เจอแม่ครั้งแรกก็คือแบบ ตาแดงน้ำตาเต็มหน้าไปหมดเลย ร้องไห้อะร้องไห้หนักมากถ้าเป็นภาษาเหนือเขาก็เรียกว่าให้ดัน ร้องไห้แบบหายใจไม่ออกอะ อะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้แม่ใจเย็นๆอะไรเงี้ย ค่อยๆอ่ะพาแม่ไปนั่งคุย
ด้วยความที่ว่าพี่มีแฟนตั้งแต่เด็กคบกับพ่อเขาตั้งแต่อายุ14อะค่ะ
อืม
ชีวิตพี่อะลำบากมากๆพี่อยู่กับเขาด้วยความลำบากเลี้ยงดูลูกกันเองไม่ได้คิดจะทิ้งลูกแต่ว่า ด้วยกำลังทรัพย์เราไม่มีบ้านเราไม่มีใคร พี่เหมือนตัวคนเดียวแม่เสีย พี่อย่าใช้คำว่าทิ้งลูกพี่ไม่ได้อยากทิ้งเขาพี่ยังคิดว่าพี่อยู่กับแฟนคนนี้พี่เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นพี่กะว่าถ้าพี่มีบ้านแล้วพี่จะไปตามหาลูกพี่จะไปหาลูกที่อุบลพี่ยังเก็บสมุดสีชมพูเขาไว้หมดทุกอย่าง
ฝากท้องเล่มฝากท้องอะเหรอ คิดถึงลูกไหม
คิดถึงมากๆบางทีเห็นเด็กดูรายการเด็กอย่างเงี้ยแบบคิดถึงลูกตลอดอะ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้เจอลูก
ชักเชือกอยู่ช้า
อยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
อยากจะบอกว่าคิดถึงรัก พี่ไม่เคยต้องการให้ลูกมาเลี้ยงดูนะพี่ขอให้เขาเป็นคนดีเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เขาโตขึ้นเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องมาเลี้ยงดูพี่ พี่จะไม่เรียกร้องเงินทองจากลูก ขอให้เขาแค่เป็นคนดีเลี้ยงตัวเองเอาตัวเองรอดแค่นั้นพอ
คนเนี้ยคือคนกลางน้องปอนที่ตามหานะ
น้องปอนน่ะโตแล้วพี่จำคำพูดเขาครั้งสุดท้ายที่พี่ไปหาเขาเขาบอกว่าแม่ย่า ไม่ค่อยให้หนูกินขนมเลย
อ๋อแล้วฟังคำนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็บอกว่า ไม่เป็นไรลูกย่าเขาไม่มีตังค์ครั้งสุดท้ายพี่จำได้ทุกคำพูดที่ไปหาลูก แม่พี่อ่ะเขาเลี้ยงน้องปอนน่ะเหนื่อยมากเพราะน้องปอนเป็นเด็กที่เลี้ยงยากร้องงอแง เวลานอนกลางคืนน่ะต้องนอนบนอกพี่อย่างเดียวต้องอยู่ในอ้อมกอด
คือแม่เป็นคนอบอุ่นนะพี่นะ ผมกอดแม่ตลอดเลยนะเวลาแม่อยู่นอนกอดแม่ตลอดนะเวลานอนใช่ ตอนเด็กๆนะพี่ตอนอยู่อนุบาล2อนุบาล3กอดแม่ทุกคืนนี่ไม่มีวันไหนไม่กอด
พี่คิดถึงลูกตลอดเวลาลูกอะอยู่ในดวงใจแค่ไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสได้ไปหาลูกแค่นั้นเอง
เอาเป็นว่าเรื่องไอ้พี่อ๋อยอะลาสามารถลางานได้ไหมหรือว่าอะไร
ได้ค่ะ
สามารถลางานได้ งั้นเร็วที่สุดอะ เมื่อไหร่
วันไหนเอาพี่อ๋อยเคลียร์ตัวเองได้
ได้ ทางเต้ยอะสะดวกตลอดเลยเดี๋ยวเต้ยจะพา
พรุ่งนี้ยังได้เลย
เอาพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่ไปหาลูก
อ่า
ใจจังเลยอยากไปหาลูกใช่ไหม
มาก
เพราะคำว่าลูกคำเดียวเลยจริงๆนะ แม่อ๋อยเนี่ยบอกกับเต้ยทันทีเลยว่าลางานได้ทั้งที่ <laughs> แกก็ยังไม่ได้คุยกับหัวหน้าเลยว่าจะลางานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่แหละเนาะ มันทำให้เห็นจริงๆเลยว่าเมื่อเราได้มาอยู่จุดเนี้ยเราได้เข้าใจเขาว่า มันมีเหตุผลจริงๆมันเลยต้องจำใจอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะพรุ่งนี้ก็พร้อมแล้วนะที่จะปิดฉากความพลัดพราก โทรบอกน้องปอนก่อนว่าเจอคุณแม่ละ ฮัลโหลปอน
สวัสดีครับพี่นี่ปอนนะครับพี่
ครับ
ครับผม
ปอนสะดวกแล้วใช่ไหม
สะดวกนะครับพี่เป็นส่งของเสร็จ
ครับ โอเคพี่เต้ยจะบอกว่าเจอคุณแม่แล้ว
จริงครับพี่
อ้าวพี่เต้ยจะโกหกทำไมล่ะ อะไร
แกสบายดีไหมพี่
<laughs> ดีใจเปล่า
ดีใจพี่
โอเค พรุ่งนี้มาหาคุณแม่ได้ไหม
ที่ไหนครับพี่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออฟฟิศ แล้วก็เดี๋ยวพี่เต้ยพามา
ได้ได้ครับ
โอเคครับไม่ติดอะไรเนาะ
ไม่ติดครับ
โอเคได้ได้ได้พรุ่งนี้ได้กอดคุณแม่แล้วนะ
ครับผม
โอเคครับ
โหตื่นเต้น <laughs> ใจเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย ตุ๊บตับตุ๊บตับจริง
จริงเหรอ ไหนจับมือกัน